สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ร้านมนโอมโฮมซับนะครับ
ใช่
<laughs> บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ดูบรรยากาศอ้าวคนมุงอะไรกันไปดูหน่อยหน้าลานปู่
<laughs>
ลุกใหม่ครับลุกใหม่โอ้
กูอะไร
เปิดลุกใหม่บ่าวนุนะครับ
ไม่แต่
เอาตรงๆเลยเอาหน้าตรงๆเลย
ก่อนย้อมทุกปี
เอามาย้ำเอามา
อันนี้พูด
เอาไป background
อันนี้พูดไว้เลย ถ้าได้ใบดำจะย้อมผมแดงยอมแล้วยอมแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไม่แต่ก่อนก็ชอบย้อมผมแดงนะ
บ นไว้เหรอ
ไม่ได้บนพูดกับตัวเอง
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยขออนุญาต
เพราะว่าซื้อไว้ตั้งแต่มือยังบ่ขาดอาหารนี่แหละซื้อไว้ก่อนเลย <laughs> ซื้อตั้งแต่มือไปฮอดอะซื้อไว้
ลุกใหม่บ่าวนุนะครับ เอาคือว่ายอมเบิดหัว
ไม่เอาแค่นี้พอมันแดงเบ่หลายมันบ่นั่นมีดำมาตัดจังหน่อย
มันจับโพด
เวลาเขาตัดผมมันก็ตัดแค่เปิดข้างเอา
มันจับโพด
เออจังซี่ล่ะทั้งกลางนี่บ่ตัดเลยปล่อยยาวมัน
เป็นไทยเบิดทุกคนหรอวะเนี่ย
อันไหน
หัวเนี่ย
มีแต่เจ้าล่ะผู้เดียว
<laughs> เอาคลิปแสนนะครับคลิปนี้ลุกใหม่บ่าวนุนะครับ บนไว้นะครับว่าถ้าใบดำจะย้อมผมแดง
ไม่ได้บนพูดกับตัวเองพูดกับตัวเองบอกตัวเองใช่
อ๋อพูดไว้แต่ซื้อไว้นานแล้ว
ซื้อ
ตั้งใจจะย้อมอยู่แล้ว
วันไปถึงซื้อไปเลย เพราะว่า ไม่เพราะว่าย้อมทุกปีอยู่แล้ว ยามช่วงสิย้อมตลอด
มากเดี๋ยว
ย้อมผมแดงตลอด
ซื้อต่อได้ปะเนี่ย
ซื้อหยังซื้อหัวนี่
ทรงผม
<laughs> มาสร้างว่าเด้ไม่มีขายครับถ้าอยากได้ต้องทำเอง
ต้องไปไอ้ย้อมเสร็จต้องไปเปิดข้างนะให้มันเด่น
แมนมันต้องเปิดข้างขาวออกเลย
เปิดข้างให้มันขาวให้มันเด่น
นี่เบิ่งนี่
พี่เหน่งก็มานะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่เหน่งก็มา
ใหม่ครับผม
เนี่ยเบิ่งเนี่ย
ดูดู
โอ้โหเอายืน
สีเหลือได้นี่สีเหลือได้นี่
ใกล้ๆกันยังไง
ดูดู
ทรงเดียวกันเลยอ่ะ นุยับมาไหม โอ้โหเหลือง
แกงผมครับแกงผม
บ่าวนุกับโจ้นะครับผมนี่
เปลี่ยนสีผมแล้วครับ
ลุกใหม่ลุกใหม่
เสียค่าเลยได้นี่30 บาทไปได้นี่ฮัน
เอาใส่อันเดียวกันป่ะเนี่ย
เฮ้ยสีคือเหลือเนาะ
สองหัวป่ะกล้องเดียวกัน
<laughs>
สองหัวนะครับ
ไม่ย้อม
โจ้กกอก
อย่างนี้ทุกปีอยู่แล้ว
อ๋อ
ยอมครับผม
ย้อมแดงทุกปี
พี่เหน่งสัมภาษณ์หน่อยพี่เหน่งสัมภาษณ์
สีอะไรนุ
ฮะ
สีอะไรครับ
แดงทับทิมครับ
สีแดงทับทิม
ดีครับทีม
ครับย้อมอย่าง
ย้อมทุกปีอยู่แล้ว
ย้อมทุกปีครับย้อมทุกปี
เริ่มย้อมตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ยอมทุกปี
น่าจะประมาณช่วงม.3
ช่วงมสาม
เอาไหมพี่เอ็มไปเกมเดียวกันไหม
มสามนี่คือตอนเรียนอยู่เหรอ
ใช่ครับก็ปิดเทอมม.3ก็ย้อมปิดเทอมใหญ่ปิดเทอมใหญ่อย่างนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อใช่ไหมพอ เปิดเทอมก็
ก็ย้อมดำคืนครับ
ย้อมดำคืน
ใช่ครับเวลาไปเรียนก็ย้อมดำคืน
อืม
ก็ตั้งแต่ม.3 4 5
อืม
ปวชปวสเนาะนี่ปวส2จบแล้ว
อืม จบแล้ว
ก็ตั้งแต่10 ตั้งแต่15เนาะ
15ตอนนี้เท่าไหร่
15จน 21ผมก็ย้อมมา
แกงครับแก
6 ปี6
ทุกปีย้อมทุกปีครับผม
งสงกรานต์ครับแกงสงกรานต์
โอเคก็รอชมนะครับผม
<laughs>
สี
ล้าง
แต่
ทองแดง
ไม่อยากให้แดงเท่าไหร่
อีกกี่ชั่วโมงล้างเนี่ย
อยากให้แดงแดงพอดีพอดี
แดงพอดีพอดี
หาสีตัวมันที่อันนั้นไม่ได้สีที่มันสะท้อนแสงมันเรืองแสง
อืม
เพราะว่าปีก่อนนี่ย้อมอีกสีหนึ่งผมจำชื่อสีไม่ได้ ซื้อมาย้อม
เอาพี่เอ็ม
ตอนที่เห็นมืดๆไม่เห็นเลยนะ
เกมเดียวกันหน่อยดิ
ยังไม่ได้ยังไม่
ตอนมืดๆนี่จะดำเลย
อ๋อ
เข้าแถวเข้าแถว
แต่พอโดนแสงนี่มันจะแดงจ้าเลย
เดี๋ยวนายว่า
อ๋อ
มันเป็นสียังไง สีที่เวลาโดนแสงแล้วมัน
พอนึกออกแล้ว
สีสะท้อนแสงหรือเปล่าเขาเรียกผมก็ไม่รู้
ประกายประกาย
ประกาย
ใช่ นั่นแหละ ถ้าโดนแสงโดนแดดจะจ้ามันจะแดงนะแต่ถ้าอยู่ในร่มมันจะดำ
จ่ายเอ็มไม่
จะเยี่ยมยอมไม่ได้ <laughs> ต้องได้เข้าแถวนะครับ
<laughs>
วันนี้เกมไม่ได้
ใช่ก็ย้อมข้างๆ
ยอมค่าครับพี่เอ็มยอมค่าพี่เอ็ม
<laughs> ว่าจะย้อมตั้งแต่ วันคัดทหารเสร็จแล้วแต่ไม่มีเวลา ก็จนมาถึงทุกวันนี้เพิ่งมีเวลามี เห็นเขาย้อมก็เลย
ไปได้
ถือโอกาสนี้ให้เขาย้อมมาเลย
แรงบันดาลใจมาจากไหน
ฮะ
แรงบันดาลใจ
มันก็ไม่มีก็ไม่มีก็ไม่มี
เอาตรงๆเอาตรงๆไปมีใครเป็นไอดอล
ไม่มีนะ มันก็เป็นความชอบ ส่วนบุคคล
อ๋อนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของศิลปินนะครับ
มันเป็นความชอบของตัวเองนะ ครับ
พอปล่อยเพลงออกไปแล้ว
มันเป็นความชอบด้วยครับ แต่ว่าตอนเด็กๆนี่ว่าหลายสีนะหัวเดียวนี้สีเขียว สีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีน้ำเงิน <laughs> แต่พอโตมาแล้วก็เออสีแดงอย่างเดียวสีอื่นไม่เอาแล้วสีแดง
ยอมบ่อยครับยอมบ่อย แดงครับ
เพราะว่าสีแดงมันก็เห็นทั่วไปเนาะสีแดง
มันเห็นทั่วไปง่าย
ใช่ครับสีแดงสีทองมันเห็นทั่วไปอยู่แล้ว
ๆน้องสาวพี่ก็ทำแดงเหมือนกันแดงแดง
ครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเออเลือกสีแดงดีกว่าย้อมสีแดงไปตลอดดีกว่า
แดงเลยใช่ไหมเนี่ยออกมาเนี่ย
ก็น่าจะแดง
แดงเลยครับ
แต่ก็ไม่อยากให้เข้มมาก
ชั่วโมงหนึ่งล้างได้ใช่ไหม
มันก็ประมาณ15นาทีถึง30นาทีมันก็ล้างเลยนะมันก็แล้วแต่เรา
อ๋อ รอดูเดี๋ยวรอดูนะ
แต่นี้ไม่ได้ใช้สีกัด
อ๋อ
ไม่ใช้อะไรนะสีรองพื้นเนาะเขาเรียก
สีรองพื้น
โอ้รองพื้นแบบปานทางงั้น <laughs> สีอะไรนะเขาเรียก
สีรองพื้น
มันต้องย้อมทองก่อนใช่ไหมก่อนที่เราจะย้อมแต่ละสี
เออเออ
ลองพื้นนั่นแหละ
แต่อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเราย้อมสดเลย
ย้อมไปเลยย้อมสด
ใช่ครับ
ชั้นแรกชั้นแรก
ก็ถึงเวลาเราล้างออกมันก็แล้วแต่จะแดงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
<laughs> ช่างไหนครับช่างไหนเนี่ย ช่างไหน
ไม่พูดดีกว่า
ช่างไหนทำให้
<laughs> มาเบา
ขวัญใจแน่เลยอ่ะโอ้โห
ไม่ไม่มาต่อยไม่มาต่อย
น้องนิวแน่เลยอ่ะ
ไม่
หน้าแดงอ่ะ
น้องก็ยังไม่เห็นน้องก็ยังไม่เห็น
น้องแดงอ๋อน้องยังไม่เห็นเหรอ
น้องก็ยังไม่เห็น ใช่
ประเด็นอะไรอีกเนี่ย
<laughs>
<laughs>
หงึดหลาย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> ครับผม ก็รอดูครับรอดูตอนต่อไปนะเดี๋ยวจะล้างเดี๋ยวดูเวลากัน
ลุงไปใส่ปะ
ตอนนี้ก็18:47นะครับ ประมาณทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่มเดี๋ยวจะล้าง
เห็นลุงปะ
บ่
แล้วหัวต้นไม้อยู่ไหน
หดแล้วแล้วได้รอบหนึ่ง
เข้าบ้านแล้วมั้ง
หดแล้วรอบหนึ่งได้ผลมาหดอีก
เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับล่าสุดเลยครับล่าสุด
แล้วแต่เลยครับเพราะว่ามี
เม้นในบอกเม้นตรงไหน
องนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้
สบายดีผม
ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้
ใช้ Redmi ครับ Redmi มันชัดกว่าเลย
ย
ผมเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเอา Redmi ไปใช้กล้อง สุริยันขวัญมุกดา มันไม่ลื่นผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้กล้อง
เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำหลอกแต่ก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่
ใช้ Redmi แทนครับผม
สู้ นั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋
โป้สองตัวนั้นสู้ไม่ได้
ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
ดูลีลาแอดดำนะครับ ในการไลฟ์สด
อีกสองท่านก็1,500ไลค์ครับผมใน1 ชั่วโมงขอบคุณครับอีกสองท่านขออีกสองไลค์ครับ โอ้ขึ้นมาสี่ท่านเป็น 1,500
เสร็จเรียบร้อยนะครับ การรำของ ป้าคำใสพี่ยาย่าแล้วก็ พี่จันหอมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ตอน จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ กำลังจะ1 ทุ่มนะครับบรรยากาศล่าสุด ก็อัปเดตสถานการณ์นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวขึ้นมาเจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในการรับชมนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ